ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจแนวทางนักแสวงโชคแฟนๆที่ติดตามชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคนะครับวันนี้กับผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของสูตรรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความแม่นยำของสูตรนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมาก็มาตามนัดนะครับคือหกนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหก นะครับสำหรับงวดนี้นะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยนะครับตัวเลขสองตัว นะครับเช่นเคย นะครับตัวเลขสองตัวนะครับที่ผมให้ในแต่ละงวดนะครับที่ผมให้ในแต่ละงวด นะครับสองตัว ที่ให้ในแต่ละงวด นะครับมันจะไปพัวพันกับผลรางวัล ไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย นะครับแต่ส่วนมากผมก็จะเอาในส่วนของหลักหน่วยหลักสิบนะครับทุกคนเห็นไหมครับ มันไปอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้น สุดยอดมาก นะครับอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นนะครับนี่แหละครับมาสองตัว ทั้งแปดและเก้าเลย นะครับงวดที่แล้วสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มาหกเห็นไหมครับอยู่หลักหน่วย นะครับดังนั้นใครที่มีเลขเด่น นะครับสำหรับใครมีเลขเด่นบนนะครับเด่นยังไงคือผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสมมุติว่างวดที่แล้วทุกคนมีหก เจ็ด นะครับอาจารย์ครับผมมีหนึ่งเห็นไหมครับสามารถจับได้เลยหนึ่งหก หนึ่ง เจ็ดก็ออกหนึ่งหก งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับใครมีเลขเด่นสามารถนำมาจับได้ ง่ายๆนิดเดียว นะครับรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยสองตัว เน้นย้ำนะครับสองตัวที่ กำลังวิเคราะห์เจาะลึกอยู่นี้นะครับไม่ได้ให้ท่านนำไปรูด นะครับไม่ได้ให้นำไปรูดนะครับแต่เป็นการพิจารณาเวลาที่เราจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ เวลาที่เราจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาเดินไปตลาดปุ๊บเจอ อ้าวงวดนี้สิบหกพฤษภาคมอาจารย์นันให้หกเจ็ด เป็นตัวเลขเดิมนะครับสูตรมาตัวเลขเดิมอาจารย์นันให้หกเจ็ดดังนั้นสามตัวบน นะครับสามตัวบนที่ท่านจะซื้อ เวลาที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับท่านต้องพิจารณาว่าสามตัวบนที่จะซื้อมันพัวพันกับสองตัวไหมเห็นไหมครับมันมีหก มันมีแปดมีเก้า มีแปดนะครับมีสอง มีสามมีเก้า มีหก มีเจ็ด นะครับดังนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเวลาที่ท่านจะซื้อเนี่ยสามตัวบน นะครับสามตัวบนนี่มีหก เจ็ดไหมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าไม่หวังถึงสามตัวบนก็หวังแค่สองตัวก็ได้ นะครับนำตัวเด่นมาจับ นะครับนำตัวเด่นมาจับแล้วท่านจะโชคดี หลายๆคนบอกว่าอาจารย์ตัวเด่นได้มาจากไหน จะไปหาที่ไหน นะครับพยายามดูสูตรผมทุกสูตรนะครับสามารถนำสามตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุดมาจับก็ได้งวดที่แล้ว นะครับให้ดูเลย นะครับงวดที่แล้วสูตรสามตัวแม่นๆนะครับเห็นไหมครับ สูตรสามตัวแม่นๆอยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับสูตรสามตัวแม่นๆงวดที่แล้วผมได้ ศูนย์แปดหนึ่งเห็นไหมครับ ศูนย์แปดหนึ่ง นำหกเจ็ดมาจับหกศูนย์หกแปดหกหนึ่งเต็มๆเลย เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งถ้าเล่นบนล่างเข้าบนล่างแต่นี่มันคือสูตรบน นะครับสูตรรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยนี่มันคือสูตรบนถ้าท่านจะเล่นบนก็นำเห็นไหมครับสามตัวแม่นๆมาจับ เล่นบนเท่านั้นก็ออกหนึ่งหกเห็นไหมครับ เต็มๆเลย นะครับนี่แหละครับสูตรต่างๆที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกไปก่อนหน้านั้นนะครับสามารถนำมา จับใส่กันได้นะครับถ้าท่านไม่อาจารย์หาตัวเด่นที่ไหนผมต้องเอาตัวเด่นที่ไหนสามตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุดก็มี รูดสองตัวบนล่างก็มีนะครับสูตรต่างๆนะครับมันมีหมดรูดสามตัวบนก็มี นะครับท่านสามารถเอาสูตรมาจับได้ นะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่จับให้เลยนะครับมันแล้วแต่ดวงนะบางทีอาจารย์จับให้ผมจับให้บางคนตามผมไม่ถูกแต่บางคนเอาสูตรที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกไปจับเอง ถูกรางวัลก็มี นะครับดังนั้นลูดสองตัวบนรวมหลักร้อยนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้คำนวณได้หกเจ็ดนะครับฝากไว้พิจารณาหาตัวเด่นจับหรือนำไปจับกับสูตรที่ผมวิเคราะห์สามตัวแม่นๆหรือรูดสองตัวบนล่างหรือรูดสามตัวบนก็ได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามเพจแนวทางนักแสวงโชคกดติดตามช่อง YouTube แนวทางนักแสวงโชคกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ